กูว่าชื่อทิดน้อย น้อยแค่ชื่อโว้ย
นั่นมันตูด
ใครได้เป็นลูกเป็นผัวแล้วสบาย
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ มึงคิดได้ยังไงเก็บเงินไว้แต่งเมีย มึงเอาสมองส่วนไหนคิด ไอ้อุปกรณ์การเกษตร
พี่ทิดน้อยไม่เห็นเราจริงๆเหรอจ๊ะ
มันไม่เห็นจริงๆหรอวะ
กระสือ
โอ้ยก็ซื้อเฮียอะไรล่ะกระเทย
มึงจำคำกูไว้นะ คนที่แอบรักเนี่ย ต้องเจ็บเสมอ
พี่สัญญานะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ พี่จะไม่ทิ้งเองเลยนะ
ฉันก็เหมือนกันจ้ะ โอ้ยเฮียโอ้ยไป
ไหนบอกว่าจะไม่ทิ้งกูไง